สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเสียงวันนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยหวัดเริ่มจะถามหานะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายที่ยังมารับชมอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยก่อนจะเริ่มคลิปนะครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณก่อนครับท่านขอบคุณคุณพี่ติ๊บนินนะครับที่สนับสนุนอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยการส่ง Super Thanks Super Sticker นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญครับท่านคุณชัมมณีนะเนี่ย Channel หกสามสองหนึ่งก็ขอบคุณเหลือเกินครับท่านส่ง Super Thanks มาอะไรประมาณนี้แล้วก็คุณจรุนศรีนะครับสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนช่องมาสองร้อยห้าสิบบาทขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมจ้าหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยม็อบก็ประโคมข่าวอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านออกมาคุยโม้คุยโตคุยโวอวดอะไรประมาณนี้ว่าอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยคนจะมาเยอะแน่นอนกันเลยทีเดียวหลังสงกรานต์อะไรประมาณนี้อย่าปล่อยให้อะไรวะเนี่ยชาวบ้านชาวช่องนะเนี่ยไอ้พวกที่มาทำ YouTube อย่าปล่อยให้พวกนี้ดูถูกม็อบเราด้วยการอะไรจ้ะเนี่ยด้วยการพาญาติพี่น้องมากันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมแล้วจะจุดติดไหมจ๊ะจตุพรก็ลั่นนะครับท่านผู้ชมเหลือคนเดียวก็จะสู้แม้คนน้อยก็จะสู้อะไรประมาณนี้มึงได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้แล้วเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยโอ้ยคนมันน้อยที่ตั้งแต่มันเริ่มจัดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะเนี่ยตอนแรกผมมีแผนนะครับท่านผู้ชมจะต้องใส่เสื้อขาวนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเสื้อสีอื่นเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวครับท่านก่อนมาแถลงข่าวอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ้ะเนี่ยมันเริ่มเคมแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพี่น้องถามเห็นอะไรหาคางคกบอกมานะเนี่ยตอนนี้ประชากรทั้งประเทศนะเนี่ยเริ่มจะใส่ชุดขาวกันมากเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมสะท้อนให้เห็นถึงอะไรจ้ะเนี่ยว่าคนเห็นด้วยกับม็อบมันมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยแถวบ้านผมนะเนี่ยทั้งพนักงานออฟฟิศนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานานักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างไรจ้าก็ใส่เสื้อสีขาวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าเสื้อสีขาวนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติไอ้กลุ่มคนที่อยู่ในม็อบใส่นะครับท่านผู้ชมซึ่งผมขนานนามว่าเป็นไอ้พวกมนุษย์โคมันยองครับท่านเหมือนกับไอ้พวกม็อบอะไรวะเนี่ยมอยมดนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะเนี่ยแยกได้ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะเนี่ยม็อบสุเทพนะครับท่านผู้ชมเดินมาแล้วโอ้ยคนนี้นะเนี่ยผิวพรรณนวลปังครับท่านโอ้ยเป็นประกายกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ชนชั้นกลางนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมุติม็อบคอปทล่ะจ้าม็อบตู่จตุพรล่ะจ้าอะไรประมาณนี้โอ้ยสังเกตได้อย่างดิบดีเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นม็อบชั้นจีนนะเนี่ยประชาชนขนานนามแบบมาแบบนี้ม็อบชั้นจีนมันคืออะไรก่อนวะเนี่ยม็อบชั้นต่ำนะครับท่านผู้ชมตอนผมขับรถไปที่ห้างนะเนี่ยบอกพี่ยามพี่รปภ เฮ้ยพี่อาร์มผมจะจอดตรงนี้ได้หรือไม่บอกไม่ได้เว้ยเฮ้ยมึงต้องลงไปจอดชั้นต่ำถามชั้นต่ำมันคืออะไรวะเนี่ยชั้น จี นะครับท่านผู้ชมเพราะมันอยู่ต่ำกว่าชั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ไม่สมราคาคุยนะครับท่านผู้ชมงานงอกเลยครับท่านตอนนี้นะเนี่ยมาเป็นแสนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้แสนจริงๆครับท่านแต่แสนที่ว่าตอนนี้คือแสนสาหัสสากันนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆจตุพรครับท่านหลังจากออกมาประกาศนะครับท่านผู้ชมมวลชนทั้งหลายว่าเฮ้ยยังมีโอกาสแก้ตัวนะเนี่ยใครยังไม่ได้มาเมื่อวันที่สามเมษายนวันที่แปดวันที่เก้าเมษายนมากันให้อย่างเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมไม่เยอะอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเป็นแค่ราคาคุยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนะเนี่ยคงจะต้องหากระปี๊บมาคุมหัวเพราะอะไรจ้าขายขี้หน้านะครับท่านผู้ชม ถูกเปล่าวะ ไม่น่าใช่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยขอถอนคำพูดครับท่านขี้หน้าก็ไม่น่าจะขายได้นะครับท่านผู้ชมบือบือคัดคัดเอาใหม่จตุพรพรหมพันธ์ครับท่าน repost อะไรวะเนี่ยพรปีใหม่นะครับท่านผู้ชมอย่างโง่เท่าเดิมอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอันนี้ผมก็เชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยถ้าเกิดสมมุติคนโง่กว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือว่าโง่เท่าเดิมนะครับท่านคงคงจะต้องไปร่วมม็อบมันอย่างมากมายก่ายกองกว่านี้อย่างเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไม่ตกไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรดีขึ้นครับท่านคนมาก็แม่มึงเอ้ยเท่ากับจุกจุกโอยหมอยนะเนี่ยยังกเอเออยังมีการปลุกใจนะครับท่านอดทนรอได้ไหมตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะเลื่อนไปเดือนกรกฎาแล้วนะครับท่านผู้ชมเดือนเจ็ดครับท่านอีกประมาณ สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้ม็อบจะต้องยิ่งใหญ่หรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะกูก็เห็นมันพูดแบบนี้มาช่วงนาตาปีแล้วนะครับท่านตั้งแต่พิชิตชัยมงคลออกมาพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ครับท่านม็อบแห่เฮโลไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้ยชูครับท่านชูอะไรวะเนี่ยชูวิทย์หรือเปล่าบอกไม่ใช่ชูลูกเนวินชิดชอบนะครับท่านผู้ชมเหมาะสมเหลือเกินกันเลยทีเดียวถามเหมาะสมยังไงวะเนี่ยกูเห็นมันก็โอ้ยหน้าอับอายขายขี้หน้านะเนี่ยวันนั้นถ้าเป็นผมคงต้องหาปี๊บมาคุมหัวอีกใบหนึ่งอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยสมควรเหลือเกินในการที่จะต้องขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนนายกอิงนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยครับท่านก็เสนอนะเนี่ยเสนอว่าอะไรจ้าเสนอให้เฉดหัวครับท่านภูมิใจไทยอะไรประมาณนี้พรรคของไอ้ยี่ห้อยร้อยยี่สิบนะครับท่านผู้ชมไอ้เนวินไอ้เนห้อยครับท่านพ้นจากการร่วมรัฐบาลนะเนี่ยเฉดหัวกระบาลให้มันเป็นฝ่ายค้านอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผ่านมาเห็นอีกหัวข่าวหนึ่งครับท่านเฉดหัวออกครับท่านธนพรศรียางกูลนะเนี่ยเฉดหัวออกพรรคฝ่ายค้านที่อยู่ในรัฐบาลอะไรประมาณนี้น่าจะหมายถึงอะไรจ้าน่าจะหมายถึงพรรคไอ้ห้อยเนวินนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านี้ก็ต้องจับตามองครับท่าน โอ้ย แล้วมันจะทำอย่างไรต่อไปวะเนี่ยก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแหมประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมก็มาคอมเมนต์ครับท่านเฮ้ยได้ฟังวิสัยทัศน์ของ ทักษิณชินวัตรอดีตนายกนะครับท่านผู้ชมจะมีเรื่องแบบนั้นจะมีเรื่องแบบนี้แม่มึงเอ้ยเปิดหูเปิดตาอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดสมมติไอ้ห้อยเนวินล่ะจ้าไอ้ยี่ห้อยร้อยยี่ตัวนี้ล่ะจ้าโอ้ยไม่มีหอกไม่มีดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเรื่องเศรษฐกิจอะไรวะเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจอะไรก็ ไม่ค่อยที่จะบันเทิงหูนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านเฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอนุทินนะเว้ยให้มึงอย่าไปยอมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวคุณอนุทินถามทำไมเจ้าเนี่ยอนุทินอาจจะขาดเนวินได้นะครับท่านผู้ชมแต่เนห้อยร้อยยี่ล่ะจ้าน่าจะขาดเนอนุทินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นปัญหาลึกลับนะครับท่านผู้ชมซับซ้อนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับพรรคหอกหักสักกระเบืออะไรประมาณนี้อืมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครับท่านลือสนั่นลั่นทุ่งนะเนี่ยตอนนี้ครับท่านแต่ยืนยันนะครับท่านผู้ชมว่ายังเป็นข่าวลืออยู่เรื่องอะไรจ้าเจตหัวกระบาลภูมิใจไทยพ้นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมแหล่งข่าวแรกก็ออกมาครับท่านเรื่องนี้มีมูลนะเนี่ยเป็นความจริงอีกอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็บอกว่ายังไม่มีมูลนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าได้มีการคิดสมการแล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติตัดไอ้พรรคไอ้ห้อยเนวินนะครับท่านผู้ชมออกไปอะไรประมาณนี้รัฐบาลยังอยู่ได้ไหมจ้ายังอยู่ได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยเสียงก็ยังเกินอยู่ครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ครับท่านม็อบกระพีกาลีบ้านกาลีเมืองหรือว่าไอ้ม็อบโคมันยองนะเนี่ยชัยชอะไรวะเนี่ยชัยชนกครับท่านลูกเนวินจุดยืนชิดชอบไม่เอาคาสิโนอันนี้ก็มาจากอะไรวะเนี่ยตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันไปออกรายการไหนมาครับท่านก็ยังคงมั่นใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเฮ้ยเออใช่เฮ้ยเออลืมไปเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้กลางเดือนแล้วนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าจตุพรออกมาลั่นนะเนี่ยเฮ้ยเรายังคงมีความหวังเรายังคงมีความเชื่อว่ากลางเดือนนี้นะเนี่ยศาลฎีกาหรือศาลอะไรสักอย่างจะออกหมายจับทักษิณชินวัตรถ้าเกิดสมมติเอ่อถ้าเกิดสมมติมีการออกหมายจับจริงนะเนี่ยจะทำให้พวกตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้พวกม็อบส้นตีนส้นเหี้ยอะไรประมาณนี้เฮ้ย สบายใจได้ไปเปาะหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่เหนื่อยมากอะไรประมาณนี้ในเมื่อพ่ออยู่ไม่ได้ลูกก็อยู่ไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมกลัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ปรามาสนะครับท่านผู้ชมสำหรับม็อบตู่จตุพรนะเนี่ยแต่เป็นอย่างไรต่อจ้าขออนุญาตดูถูกเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะผมไม่เคยดูผิดครับท่านมันไม่มีทางจุดติดได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจุดติดได้นะเนี่ยกูแจกปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนโอ้ยอย่างมันมือมันอะไรกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดย add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้วันนี้เสียงเปลี่ยนต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบนะครับท่านลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี ปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้ก็คือปลาเห็ดโคนทุบครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมถั่วตุ๊บตับขนมโอ๊ตช็อกโก้ห่อละหนึ่งร้อยบาททุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสแกน คิว อาร์ Code เขียวๆตรงนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า add ไลน์ Nut View ช็อปก็ได้ครับท่านเอ๋ยหรือว่าท่านใดนะครับท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนอืมก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมกสิกรไทยครับท่านก็จะขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มาเริ่มกันต่อตอนนี้นะครับท่านมันก็ได้มีบางคนนะเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์นะครับท่านอย่าดูถูกได้ไหมเฮ้ยแล้วก็เข้าไปดูนะครับท่านอย่าดูดูเอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าดูถูกอะไรวะเนี่ย อย่าดูถูกได้ไหมว่าม็อบจะจุดไม่ติดอะไรประมาณนี้คุณรู้ได้อย่างไรว่าม็อบจุดไม่ติดโอ้ยแม่มึงเอ้ยให้เด็กป หนึ่งป สองนะครับท่านผู้ชมดูก็รู้แล้วครับท่านถามรู้ได้อย่างไรวะเนี่ยถ้าเกิดจะจุดติดนะครับท่านผู้ชมแบบธนพรศรียังกูลบอกนะครับท่านผู้ชมม็อบนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติพวกมึงยังไม่มีถึง สองพัน ล้านอะไรประมาณนี้นายทุนที่จะมาหนุนนะเนี่ยไม่ต้องมาคุยกับผมนะเนี่ยนี่แล้วแกก็ปามาสนะครับท่านผู้ชมไอ้ม็อบพวกนี้นะเนี่ยไม่มีเส้นเฮ้ยแต่ผมว่ามีเส้นนะครับแต่ว่าเส้นอะไรจ้ะเนี่ยอาจจะเป็นเส้นใครก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมที่มันติดอยู่ก้อนสบู่ครับท่านก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเส้นใครไม่รู้ว่าเส้นตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านจตุพรออกมาลั่นนั้นเนี่ยสมัยทักษิณชินวัตรเว้ยเฮ้ยได้คะแนนเสียงสสแล้วครับท่านผู้ชมสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมในสภาอะไรประมาณนี้ยังต้องหนีแล้วทำไมอุ๊งอิ๊งจะต้องไม่หนีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจุดจบอาจจะเหมือนพ่ออะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ไอ้ตู่นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนจะร้อนรนเป็นพิเศษครับท่านนี่แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ต้องดูถูกแม่มึงต่อไปนะครับท่านผู้ชมดูถูกว่าอะไรจ้าเนี่ยจุดอีกกี่ชาติก็ลาดไม่ลงนะครับท่านผู้ชม นี่โดยตอนนี้นะครับท่านเฮ้ยเอ้ยได้ยินแว่วๆมานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสาเหตุทำไมวะเนี่ยตอนนี้ทำไมยอดอะไรวะเนี่ยการดูช่อง YouTube ของพวกมันนะครับท่านผู้ชมคนดูน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวเป็นไปได้หรือไม่นะเนี่ย YouTube มาจับมือกับรัฐบาลเพื่ออะไรจ้าปิดกั้นช่องของพวกมันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ว่ายอดแม่มึงไอ้ก็น่าสมเพชเวทนาจริงๆนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูครับท่านที่ลงไปตัดคลิปวิดีโอนะเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างจ้าสามร้อยห้าสิบแปดวิวหกร้อยเจ็ดสิบแปดวิวอะไรประมาณนี้ไลฟ์สดเหรอจ้าแม่มือเอ้ยนั่งแพร่มอยู่สองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมคนดู ห้าพัน ครับท่าน หกพัน เจ็ดพัน อะไรประมาณนี้แม่มือเอ้ยอะไรวะเนี่ยสู้ช่องเราก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมสัตว์แถลงไขแค่สิบแปดนาทียี่สิบนาทีเป็นอย่างไรบ้างจ้ามากกว่าที่พวกมันทำมาทั้งเดือนรวมกันนะครับท่านผู้ชมยังไม่เท่าผมทำหนึ่งคลิปกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยสลิมเดือดไม่หยุดยั้งครับท่านเรื่องอะไรจ้าเนี่ยนายกอิงนะครับท่านผู้ชมไปไหว้ทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อได้อย่างไรนะเนี่ยในวันสงกรานต์อะไรประมาณนี้กูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยบางทีนะครับท่านผู้ชมสลิ่มพวกนี้เนาะเนี่ยอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะอาจจะไม่มีพ่อนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หรือไม่อันนี้ก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมเลยอันนี้ไม่ได้หมายถึงบรรดาสลิ่มทั้งหมดนะครับท่านแต่หมายถึงบรรดาสลิ่มโกโลโกโสบางส่วนครับท่านโดยมาแล้วจ้าเพื่อไทยส่งเข้าประกวดนั้นเนี่ยซัดพวกบิดเบือนครับท่านเปิดบ่อนเสรีชี้เกณฑ์มีอะไรวะเนี่ยห้าสิบล้านเข้าคาสิโนอ่าก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมอืมแต่ว่าไอ้พวกม็อบนะครับท่านผมเดานะเนี่ยให้เอาเงินของทั้งหมดที่มันมีนะครับท่านผู้ชมมารวมกันนะเนี่ยกูก็ว่าอืมไม่น่าจะผ่านค่าเข้าประตูได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้หมายถึงแกนนำนะครับท่านหมายถึงอะไรจ้ะเนี่ยหมายถึงไอ้พวกมาชุมนุมนะครับท่านผู้ชมแต่ละตัวนะเนี่ยเหมือนจากเออเหมือนกับผลิตมาจากโรงงานบล็อกเดียวกันเลยครับท่านถามไปแบบนั้นได้อย่างไรจ้ะเนี่ยแม่มึงเอ้ยหน้าตาเหมือนไก่พวกปงชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับว่าลูกหลานนะเนี่ยเฉดหัวกระบาลเว้ยเฮ้ยมึงไปอยู่ที่วัดอะไรประมาณนี้ไอ้เวรมึงอย่ากลับมาอีกนะแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็ไปอยู่นะครับท่านผู้ชมตามสำนักนั้นตามสำนักพักยาจกแบบนี้อะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงจะมาแดกข้าวฟรีที่นี่ไม่ได้ถามต้องทำอย่างไรจ้าเนี่ยต้องเกณฑ์เกณฑ์ไปไหนจ้าเนี่ยเกณฑ์ไปม็อบมีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดสมมุติท่านเห็นนะเนี่ยท่านจะรู้เลยนะครับท่านผู้ชม อืม แบบว่ารู้เลยอะนะครับท่านผมว่าอธิบายไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแบบถ้าเกิดสมมุติท่านนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ต้องเอาท่านก็ได้นะครับท่านเอาไปตัวผมนะเนี่ยถ้าเกิดผมไปเดินอยู่แถวนั้นนะครับท่านผู้ชมแถวไหนจ้าแถวในม็อบนะครับท่านผู้ชมผมเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่าอะไรจ้าเนี่ยผมน่าน่าจะเด่นกว่าใครเขาเพื่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าโอ้ยแต่ละคนสภาพสีผิวแม่มือเอ้ยเหมือนกับมนุษย์โคมันยองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มีข่าวลือแว่วเข้ามานะครับท่านเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านตอนนี้นะเนี่ยจะยิ้มออกเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะอะไรจ้ารู้สึกว่าเอออันนี้เป็นข่าวลือนะครับท่านผู้ชมมีเงินไหลมาเทมาครับท่านเอ้ยมาจ้างนะเนี่ยหัวละสี่ร้อย ห้าร้อยไปไหนจ้ามาร่วมม็อบพวกนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มองไปมองมานะครับท่านเฮ้ยโอ้ยม็อบพวกนี้มีก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเพราะอะไรจ้าคนไร้บ้านได้มีที่อยู่ที่พักพิงนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปนะเนี่ยโดยคิดเห็นอย่างไรบ้างครับท่านจตุพรมาอีกแล้วนะเนี่ยซัดเพื่อไทยไร้สำนึกไว้ให้ปมคาสิโนคุยโวโตลั่นถ้าเกิดไม่หยุดเจอมวลชนบูแน่อะไรประมาณนี้แล้วก็ท้านะเนี่ยอะไรวะท้าจัดเวทีดีเบตสาธารณะให้ตัวแทนแต่ละฝ่ายขึ้นดีเบตนะครับท่านผู้ชมทีนี้ครับท่าน ก็ได้มีประชาชนหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชม inbox เข้ามาถามผมถามว่าอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยจตุพรมันเป็นใครนะถามแล้วเป็นยังไงต่อจ้ะเนี่ยอืมไอ้ตู่มันเป็นใครนะครับท่านผู้ชมที่เพื่อไทยจะต้องไปทำตามมันอะไรประมาณนี้ โดยถ้าเกิดสมมติไอ้อันนี้ก็ต้องขออนุญาตดูถูกเพิ่มเติมอีกนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยตอนสมัยประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมมันเคยออกมาตัวเลงตัวเลงทีหนึ่งแล้วครับท่านเฮ้ยมาจัดม็อบนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าจะเป็นการเคมม็อบราษฎรหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจถ้าเกิดประยุทธ์ไม่ไปอาทิตย์หน้าจะถูกถีบไล่นะเนี่ยมันก็ตั้งกลุ่มนะครับท่านผู้ชมคณะหลอมแหลมหลอมเฮี้ยส้นตีนส้นมืออะไรของมันก็ไม่อาจบอกได้อาทิตย์หน้าประยุทธ์ไม่ไปจะถูกถีบไล่เป็นอย่างไรต่อจ้าคนก็ยังมาน้อยนะครับท่านผู้ชมมีบางคนไปชูสามนิ้วไว้เฮ้ยอดุลเขียวบริบูรณ์ตะโกนลงมาไอ้บจะตะโกนจากเวทีลงมาห้ามนะเนี่ยห้ามอะไรวะห้ามชูสามนิ้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเพื่อนผมมันก็เดือดเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมจากชูชูสามนิ้วเกิดอะไรขึ้นจ้าหดนิ้วข้างๆนะครับท่านผู้ชมเหลือแค่นิ้วกลางที่ชูให้พวกเฮียนี้อะไรประมาณนี้เฮ้ยสักพักหนึ่งมาอีกแล้วเราจำเป็นถามจำเป็นอะไรวะเนี่ยจำเป็นต้องยุติการชุมนุมไปก่อนเพราะอะไรจ้าเพราะว่าสถานการณ์โรคระบาดนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกระจอกชิบหายกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม อืม โอ้ยถ้าเกิดสมมติมันจะจุดติดนะครับท่านผู้ชมมันก็จะต้องจุดติดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับท่านเป็นอย่างไรต่อไปจ้าอืมไม่ได้ผุดเกิดนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ดาราสลิ่มคว่ำหน้าหงายกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้นะเนี่ยเริ่มมีประชากรหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมติดแฮชแท็กแบนดาราสลิ่มนะครับท่านผู้ชมแต่นี้ไม่ได้หมายรวมทั้งหมดนะครับท่านแบนโตโน่ภาคินอะไรประมาณนี้เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้นายโตโน่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับท่านหรือว่าอะไรวะเนี่ย X อะไรประมาณนี้ออกผลงานโชว์ร้องเพลงหนึ่งชั่วโมงรับทรัพย์อื้อซ่าครับท่านโดนตอนนี้ก็โดนขุดนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ย โอ้ยทั้งเรื่องแต่ก่อนเคยไปเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเออถามมีอะไรอีกแล้วเนี่ยผมออกมาคว้าการเมืองตอนสมัยม็อบสุเทพนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติวันพรุ่งนี้ผมต้องไม่มีงานเพราะการออกมาม็อบอะไรประมาณนี้ผมก็ยอมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะตอนนี้น่าจะเริ่มชิบหายจริงแล้วนะครับท่านผู้ชมสักพักหนึ่งมีการฟอกตัวนะครับท่าน ถามทำอะไรจ๊ะเนี่ยว่ายน้ำนะครับท่านผู้ชมนักบุญทุนชาวบ้านครับท่านสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าโอ้ยมวลชนก็สรรเสริญนะครับท่านผู้ชมแต่ผมดูแล้วครับท่านอือหือไอ้นี่มันดาราสลิ่มนะเว้ยเฮ้ยมันมาฟอกตัวสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าวันนี้ก็มาถึงนะครับท่านผู้ชมโดนแฉอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแฮชแท็กแบนโตโน่ดาราสลิ่มเริ่มมาแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเฮ้ยเออโตโน่นะเนี่ยว่างๆไปที่ม็อบนะเว้ยเฮ้ยไปทำอะไรจ้ะเนี่ยไปบรรเลงเพลงนะครับท่านผู้ชมไปร้องเพลงครับท่าน ดีเปล่าวะ อ๋ออย่าไปเลยนะถามเพราะอะไรซะเนี่ยโอ้ยมันไม่เข้านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบรรดาม็อบต่างๆนานานั้นเนี่ยดูแล้วมันช่างโกโลโกโสเสียนี่กับไรนะครับท่านผู้ชม เจ็บคอเหลือเกินกันเลยทีเดียววันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไปด่าพวกม็อบมากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเมื่อกี้กินยาแก้แพ้เข้าไปนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ง่วงเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเอ้าเจออีกหัวหนึ่งแล้วอะไรวะเนี่ยจตุพรโผล่เดือดต้องจัดการมันก่อนครับท่านจตุพรนะเนี่ยปลุกมวลชนเจอหน้าทำเนียบสกัดคาสิโนก่อนเข้าครมสิบเอ็ดมีนาคมอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคนไม่มานะครับท่านผู้ชมเพราะอย่างแรกครับท่านมันก็ยังคงมีผมนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ได้หมายถึงจตุพรที่มันมีผมนะครับท่านมันยังมีตัวผมอยู่ทั้งคนนั้นเนี่ยยังมีคนนั้นยังมีคนนี้เพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยสกัดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ประชากรทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมหันมากินข้าวครับท่านแล้วยังไงต่อจ๊ะเนี่ยไม่ได้กินหญ้านะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติกินหญ้าอะไรประมาณนี้อาจจะคล้ายๆกับพวกวัวพวกควายแล้วเป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็อาจจะเป็นพวกม็อบพวกเฮียนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ฟันธงครับท่านจุดอย่างไรก็จุดไม่ติดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย มึงช่วยมากันสักหมื่นสองหมื่นคนได้ไหมวะเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดผมเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมมันมาทำเนียบใช่ไหมนะเนี่ยผมจะเปิดประตูทำเนียบรอนะครับท่านผู้ชมปล่อยพวกห่อหักสกกระเบือนี้เข้าไปเกิดอะไรขึ้นจ้าปิดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ให้หน่วยคอมมานโดครับท่านแปลงตัวเป็นชาวบ้านอะไรประมาณนี้นะเนี่ยไปทำลายข้าวของนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปิดประตูทำเนียบครับท่านเป็นอย่างไรต่อจ้าบาปแม่งไอ้เหี้ยนเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่ายังไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่าน เสียงสลุสลวนมันได้ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางอยากสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านอยากสนับสนุนช่องสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับท่านอีกรอบหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแต่อืมสิ่งเดียวที่อยากจะขอเลยว่าอย่าเที่ยวเฉียดกายไปม็อบอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน